อันนี้บ่ Airport Rail Link นะ
เนี่ยรถ Airport Rail Link เอ๊ะบ่ทันว่าไงบ่ทันพี่ฟังนี่ฟังนี่ทันบ่
คนคือหลายแท้นี่นะ
หลายบ่ ทันบ่ทันบ่ทันฮอดยังบ่ทันฮอด
บันไดเลื่อนเออบ่ได้ทุกคน
นี่คือทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้ก็พาบ่าวต้นมาเบิ่งมาเห็นมาสัมผัสนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้นะฮะ
ทางออก ว้าว
ในการนำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน ฮะ
ไปทางไหน ไปทางไหน
งงเลยบ่เจ้า
งงแล้ว เออ
นี่ทางออกเห็นบ่เนี่ย
นี่นะป้าทุกพี่น้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคลาวนะฮะมื้อนี้จะ เดินทางนะครับ ด้วยรถไฟ Airport Rail Link นะครับจะพาหนุ่มลาวบ่าวต้นนะครับไปนั่งรถไฟ ที่มีความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ่าวต้นสบายดี
สวัสดีครับเอารถไฟฟ้าแรงสูงนะความเร็วสูงนะ
จังหวะเด้อมันเป็นความเร็วสูงแต่ว่าความเร็ว 160 กิโลเมตร
เอ้าอยู่บ้านเฮา160กิโลเมตรเพิ่นยังฮ้องรถความเร็วสูง
อุ้ยอันนี้เพิ่นอาจจะมีแบบว่าความรู้ที่เพิ่นบ่ฮู้เท่าบ่ถึงการเนี่ย
เอ้าจักแลเนาะเฮาก็ได้ยินเพิ่นเว้าว่ารถไฟความเร็วสูงบ้านเฮาน่ะ
160นี่นะ
160
มันสิเร็วจังได๋160
นั่นแหละยังว่าก็คนไทยเพิ่นว่าโอ้ยบ้านข้อยก็มี Airport Rail Link แล้วก็รถไฟสายสีแดง160ว่ะ แต่เพิ่นบ่ได้ฮ้องรถไฟความเร็วสูง
เอาจังซี่เอาจังซี่เจ้าเคยมานั่งแนวนี้จักเทื่อแล้ว
ยังบ่เคยเคยนั่งสายสีแดง
สายสีแดงเท่าไหร่145
ประมาณนั้น
แต่มื้อนี้160ได้
อันแบบว่า มีจักสถานีแต่นี่หาไปหา
10สถานี
10สถานีไวขนาดบ่
ก็ประมาณนี้จากสถานีพญาไทไปสุวรรณภูมิ30นาทีได้
30นาทีเองแป๊บเดียว
แม่น แป๊บเดียว
ป่าโทจะลองเบิ่งแน่เนาะแบบว่า
อยากลอง
อยากเห็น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 ไป
เอา แนะนำแหน่มื้อนี้มากับไผ
มื้อนี้มากับบ่าว สมายพี่น้องฝากติดตามบ่าวสมายเด้อบ่าวสมายเนาะ
สบายดีสบายดีพี่น้องทุกทุกคนเด้
บ่าวสมายก็เคยไปจักเทื่อเลย
อ ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
สนามบินสุวรรณภูมินี่ได
โดย ยังบ่เคย
เห็นแต่เครื่องบินเห็นแต่ชื่อ
เห็นแต่ขึ้นเห็นแต่ ชื่อว่าสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ขี่ได้แต่ขี่รถผ่านแต่ยังบ่ทันเคยเข้าไปจักเทื่อ
มื้อนี้ อันเดียวกันกับข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อมื้อนี้แหละเป็น
เจ้าก็บ่เคยไป
มื้อนี้วันที่9พฤศจิกายนเนาะเป็นวันประวัติศาสตร์ที่บ่าวต้นได้ไปเบิ่งสนามบินสุวรรณภูมิ
โอ้ประวัติศาสตร์เลยบ่
ประวัติศาสตร์ในครั้งแรกเนาะก็ประวัติศาสตร์เราบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
มีตัดริบบิ้นบ่
บ่มีได้ตัดริบบิ้นประเทศไทยบ่มีตัดริบบิ้นเด็ดขาดเนาะ คือว่าประเทศไทยนี่บ่ว่าแต่เปิดสะพานลอยหรือว่าเปิดสกายวอล์กในประเทศไทยบ่มีตัดริบบิ้นถ้าว่าประเทศไทยเปิดสะพานลอยใดก็ตัดริบบิ้นเปิดสกายวอล์กใดก็ตัดริบบิ้นนี่รับรองเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในประเทศไทยนี่ป่วย มันหลายโพดมันหลายโพด
เอาจังซี่เอาจังซี่อ้ายขึ้นไปเบิ่งก่อนจะค่อยเว้าเอามาขึ้นมาตามมาตามมา นี่บ่าวต้นบ่าวต้น
อ๋ออันนี้บ่ Airport Rail Link นะ
เนี่ยรถ Airport Rail Link เอ๊ะบ่ทันว่าไงบ่ทันพี่ฟังนี่ฟังนี่ทันบ่
คนคือหลายแท้นี่นะ
หลายบ่ ทันบ่ทันบ่ ทันบ่ทันบ่ เอาขึ้นมาขึ้นมา ไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้น
โอ้โห สุดยอดเว้ย
เสียงดังฟังชัด
ดังคักเว้ย ระวังมือขาดนะมือสิบ่
มี 8 สถานีนะฮะท่านผู้ชมครับขอโทษขออภัยนะครับ
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่บริการรถไฟฟ้าซิตี้ไลน์ ขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทางไปกับ
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Ratchaprarop Station. Passengers can connect to SRT Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีราชปรารภ ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
เร็วบ่เร็วบ่
ไวอีหลีบ่โบ้เอ้ยป๊าคิดว่ารถไฟความเร็วสูงแต่บ่แม่น160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ่แม่นรถไฟความเร็วสูง รถไฟ Airport Rail Link ถ้ารถไฟความเร็วสูงนี่สิประมาณ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประเทศไทยเพิ่นว่าโอ้โฮทุกคนเนาะแบบว่า
Train to Suvarnabhumi Airport.
ป๊าแบบว่าบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อบ่าวโบ้
Next station, Makkasan Station.
นี่บ่เพิ่นว่าประเทศที่ กำลังพัฒนาเบิ่งเอาทุกคนเบิ่งเอาเบิ่งเอา
Passengers can connect to SRT Eastern Line and MRT from this station.
เบิ่งเอา ป๊า ทุกคน สุดยอดอีหลีอันนี้นะ
รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ป๊า
สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน
คันบ่มีเสียง
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก
เสียงหยังเขาฮ้องเนี่ยเสียง
และรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานี
พิธีกรเว้านี่ ว่าอยู่ต่างประเทศพู้นเลยบ่าวโบ้เอ้ยต่างประเทศแน่นอนเลยเบิ่งเอาทุกคนเบิ่งเอาโอ้ยพี่น้อง
Next station,
ขอบใจเด้อบ่าวโบ้เด้อที่พามาเด้อ
Makkasan Station.
ขอบใจหลายที่พามา
สถานีต่อไป
คือวางซั่นมาบ่ถูกติ
สถานีมักกะสัน
บ่เคยมาจักเทื่อคันมาผู้เดียวก็บ่กล้ามาใดเพราะว่ามันงามอีหลีนี่ทุกคนเอ้ย
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานคร
งามแรงเนาะ
สายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ Passenger can connect to MRT.
โอ้โฮ โอ้โฮ
160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟที่มีความไว ประเทศไทยเพิ่นสิบ่เอิ้นรถไฟความเร็วสูงเดะ
รถไฟที่มีความเร็วปานกลาง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ่แม่นรถไฟความเร็วสูงเด้อบ่โบ้เนาะ
เอาแล้วรถไฟลาวจีนเด้อ้ายจักกิโลเมตรต่อชั่วโมง
รถไฟ 160ประมาณนั้นแหละ
อ้าวคือเพิ่นคือเอิ้นรถไฟความเร็วสูง
จักแหล้วแบบว่าฮ้องต่างกันบ่จักแบบว่าความเร็วสูงของบ้านเรากับความเร็วสูงของประเทศไทยมันแตกต่างกันหรือจั่งใดหรือว่ามาตรฐานบ่คือกันบ่หรือจั่งใด
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station,
อ๋อ
มาตรฐานมันบ่คือกันอ้าวอาจารย์โบ้
Suvarnabhumi Station. รถไฟฟ้าขบวน
โอ้
ไสๆ
สะพานนั่นน่ะสะพานนั่นน่ะสองชั้นนะพู้นๆๆๆ
ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป
ป๊าหม้องป้ายน่ะหม้องป้ายนะหม้องป้ายน่ะโอ้ทุกคนสุดยอดเลยว่ะอาจารย์พิลึก
สถานีสุวรรณ
อันนี้จะเป็นสะพานที่เชื่อมต่อ
แท้นี่ ฮะ
เข้าไปอาคารสนามบินสุวรรณภูมิเด้
นี่ใด
แม่น
ป๊าด
เป็นถนนเนี่ย อันนี้เป็นสนามบินหนองงูเห่าเด้
หนองงูเห่าแต่ก่อน เปลี่ยนมาเป็นสุวรรณภูมิ แต่กี้งูเห่าหลายบ่ บ่โบหรือจั่งใดประวัติความเป็นมา
อาจจะเป็นประมาณนั้นเด้อ้าย
อ๋อ
สุวรรณภูมิแผ่นดินทอง ให้เบิ่งมุมนี้จะเห็นรถจะเห็นเครื่องบินจอด เครื่องบินการบินไทยจอด เดินยนต์ในบ้านเราฮ้องเดินยนต์เด้
แม่นๆๆๆๆ ไสฮอดยังจ๊ะ
ยัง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  ยังบ่ทันฮอดอ้าย นี่ๆๆเบิ่งๆๆนี่ เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ไส
เอ้า รถจะมุดลงดินแล้วเดะนี่
โอ้อันนี้ไดเอ้ารถน่ะมุดลงพื้นพู้
แม่น แม่นมุดลงพื้นนี่ๆ
ป๊าโธ่ป๊าถนนน่ะ
มันเป็น
ฮอดแล้วบ่นี่
ฮะ
ฮอดแล้วบ่นี่เออฮอดแล้วฮอดแล้ว
ฮอดแล้วนี่ฮอดแล้วนี่
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วป๊า
เห็นเครื่องบินบ่อ้าย
ไส
บ่เห็นบ่เห็นรถจะมุดลงดิน
ยังบ่เห็นยังบ่เห็น เออมุดลงดินรถน่ะ
แม่น
อ๋อทุกคนเนาะ
มุดลงชั้นล่างเนี่ย
ป๊าทุกคนอ้อรถเริ่มจากลอยฟ้าลงดินแล้วทุกคนอีพ่ออีแม่เอ้ยเบิ่งเอาบัดนี้สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้อง บ่แม่นสนามกอล์ฟเด้อนี่สนามบินสุวรรณภูมิสวยขนาด โอ้น มัวแต่เว้าบ่ได้กดกล้องจานเอ้ย
โอ้โฮบ่าวต้นข้อย คือเป็นแนวนั้นเนาะ
Next station
ป๊าฮอดแล้วบ่จานนี่ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้วฮอดแล้วสุวรรณภูมิ
ป๊าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องฮอดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สนามบินสุวรรณภูมิมาเยอะขวัญเอ้ย
มาเยอะขวัญเอยบ่าวต้น
บ่าวต้นได้เห็นแล้วทุกคนเอ้ย บ่าวต้นได้เห็นแล้วทุกคนป๊า มีแต่เครื่องบินลำใหญ่ๆทุกคนเอ้ย
8 สถานี
บ่าวต้นเห็นใกล้ๆปานนี้แล้วทุกคนได้เห็นเครื่องบินแต่ก่อนอยู่บ้านนอกเนาะได้ยินเสียงเครื่องบินมาแล้วก็แล่นแหละพี่น้องเอ้ยอยากเบิ่ง
บ่แม่นแล่นย้านบ่
แล่นอยากเบิ่งไดแต่กี้แล่นอยากเบิ่งนะอาจารย์เอ้ย
มุดลงดินแล้วอ้าย
สิออกบ่อาจารย์ ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ไป
ให้ประตูเปิดซะก่อน ให้เบิ่งคือจั่งใต้ดินนี่เด้
ขอบคุณผู้โดยสารทุก
นี่นะ
เบิ่ง
ท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้าซิตี้ไลน์
จั่งรถไฟใต้ดินนี่เด้
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายจากการให้บริการของเรา
นี่ ฮะ
ขอบคุณค่ะ We hope you enjoy our service
โอ้ลงมา ใต้ดิน บัดนี้
and have a nice journey. Thank you.
ชั้นใต้ดิน แล้วก็ย่างขึ้นไปแม่น
มีบ่ชั้นขึ้นเบิ่งแบบนั่งเบิ่งเครื่องบินมีบ่
แม่น มีอ้ายมีสิพาไปเด้อ อ้ายเบิ่งน่ะฝรั่งน่ะ เพิ่นหอบกระเป๋ามาปานเพิ่นสิมาอยู่เป็นเดือนพู้นเดะ
บ่กระเป๋าใหญ่
โอ้ sorry
โอ้ไปอยู่เป็นปีสองปีพู้นฝรั่ง
โอ้โฮ นี่ฮอดแล้วอ้ายต้น มาใช่อ้ายต้น อ้าย ลิฟต์ก็มีเด้ ลิฟต์ก็มีเด้ นี่อ้ายมาท่าเบิ่งรถไฟก่อนนี่ นี่เห็นบ่รถไฟอ้าย มีแต่คนต่างชาติเด้อ้าย
มีแต่ฝรั่งญี่ปุ่นเนาะ
เพิ่นเดินทางเองเด้
เดินทางเองแบบใด
เอ้า ปกติแล้วจะมีเหมาแท็กซี่เข้าไป
อ๋อ
แต่นี่เพิ่นลงจากเครื่องแล้วเพิ่นสามารถต่อรถไฟเข้าไปในใจกลางเมืองเลย
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าบ่มีแท็กซี่บ่อยู่สุวรรณภูมินี่
มีแท็กซี่ แต่ว่าด้วยนี่เพิ่นลดต้นทุนได้หลายเด้
โอ้
ในการเดินทาง
โอ้ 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 จักบาทเข้ามา 45 บาทเนาะ
45 บาท จากสุวรรณภูมิ 8 สถานี เข้าไปพญาไท
45 บาททุกคน โอ้โห เบิ่งแหน่คน ทุกคน มีแต่ฝรั่ง มีแต่ต่างชาติ ญี่ปุ่น มาเลเซียนี่
หลาย เนี่ย ฝรั่งเพิ่นเก่งบ่อ้าย เดินทางเอง
เก่งเด้
ก็ยังบอกว่ามาประเทศไทยสะดวกสบาย
สบายอีหลี เบิ่งแหน่ฝรั่งนะ หอบกระเป๋ามา กระเป๋า
กระเป๋าเพิ่น เพิ่นสิมาอยู่จักเดือนน่ะ กระเป๋าประมาณนี้
2-3 ปีพุ้นเด้นี่นะ
ปัดโธ่
2-3 ปีพุ้นเด้ทุกคน
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วทุกคน แสดงว่ากลับเนาะเนี่ย มาฮอดแล้วกลับแล้วเนาะ
แม่น แล่นไปแล้วก็แล่นกลับ
เอ้า สมมุติว่าเฮาอยากเมือ เฮาก็ถ่าโดนอีกบ่นี่
แม่น ถ่าอีก เที่ยวจะมีเที่ยวไปมาเด้
โอ้ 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 ทุกคน
นี่แหละอ้าย ประเทศไทยนะ กะสงสัยอยู่เด้ว่าความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่นยังบ่บอกว่าบ่แม่นความไวสูง
ความไวปานกลาง ความไวปานกลาง ความไวปานกลางเนาะ ความเร็วสูงของประเทศไทยคือ 300 อะ
เอ้า บัดที่ลุงลาวว่านั่นเด้ โอ้ย ประเทศบ้านเฮาเจริญแล้วว่าซั่น มีรถไฟความเร็วสูง
โอ้ย คนบ่มีการศึกษา คนบ่ได้อ่านหนังสือ คนบ่ได้เบิ่งโลกภายนอก มันก็แนวนั้นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เว้าเฉพาะบางคนเด้
ก็เฉพาะบางคนนี่ว่าลุงนั่นแหละ คนบ่ได้อ่านหนังสือ คนบ่ได้เบิ่งโลกภายนอก แบบว่าเห็นมันไวกว่ารถตอกๆ แล้วว่าความเร็วสูงโลด มันบ่แม่นแบบนั้น มันก็จะมีมาตรฐานของเขาเนาะ คือรถไฟฟ้าความเร็วสูงของญี่ปุ่นก็ประมาณ 500 600 ของจีนก็มาแล้วแต่ระดับขึ้นไปเนาะ อันนี้ความไวปานกลาง อันนี้คนไทยเพิ่นว่า 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เนาะ อ้าย ไป รอถ่าเพิ่นแล่นออกไปซะก่อน ให้เบิ่งว่ารถไฟเพิ่นแล่นออกไปจั่งใดเนาะ นี่ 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 ป้าย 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 นี่เรามาถึงแล้วนะครับ สุวรรณภูมิ พี่น้องเอ๋ยนะ พาบ่าวต้นมาเบิ่งมาเห็นมาสัมผัสนะฮะ บ่าวต้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยมา ส่วนบ่าวโบเองก็เคยมาหลายเทื่อแล้วเด้นะฮะ แล้วก็มีส่วนอยากจะพา ฮะ คักจั่งใด
คักแล้วเบิ่งนี่ เพิ่นเฮ็ดคักสุดยอดเลยทุกคนเอ้ย คันว่าบ่มีรถไฟนี่ข้อยเมือบ่เป็นเลยนี่ ข้อยออกจากนี่บ่ได้เลยนี่
ว่าจั่งนั้นบ่ ว่าจั่งซั้นบ่
คันบ่มีรถไฟนี่ เมือห้องบ่ได้เลยนี่ แนมไปทางใดก็มีแต่ความเจริญ เบิ่งแน่นี่ จักสิออกทางใด ประตูจักอยู่ทางใด เบิ่งแน่ความกว้างความใหญ่ เบิ่งดู ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว ซิตี้ไลน์
ไป ไป ไปเบิ่งสนามบินบัดทีนี้ ไป ไป ไปทาง ขึ้นบันไดเที่ยวไป นี่ สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะสิ่งที่บ่เคยพ้อก็ได้พ้อ
อีก 7 นาทีจ้ะ
ฮะ
รถไฟจะมาถึงอีก7 นาที ถึงนี้
จะมาถึงนี่อีก7 นาที ป่ะ พี่น้องเอ๋ยนะฮะก็ถือว่าพาบ่าวต้นมาสัมผัสกับรถไฟความเร็วนะ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะพี่น้องนะ
ว้าเบิ่งแน่ทุกคน เบิ่งแน่
ยังบ่ทันฮอดยังบ่ทันฮอด
บันไดเลื่อนเบิ่งแน่ทุกคน
นี่คือทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้ก็พาบ่าวต้นมาเบิ่งมาเห็นมาสัมผัสนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบนะฮะ
ทางออกสนามบิน ว้าว
ในการนำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน ฮะ
ไปทางไหน ไปทางไหน
งงเลยบ่เจ้า
งงแล้ว เออ
นี่ทางออกเห็นบ่นี่
นี่นะป้าทุกพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ป้า
โอ้ยเจ้าบ่เคยเห็นอีหลีบ่นี่เด้
ก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ ก็บ่เคยมาจักเทื่อบ้านเฮามันบ่มีแบบนี้ มันบ่มีไดบ้านเฮานะมีแต่สนามบินวัดไตมันก็สู้บ้านเพิ่นบ่ได้เว้าตามความจริงเลยเนาะ เว้าตามความจริงนี่แหละบ่ได้อวยบ่ได้อันแบบว่าดูถูกบ้านเจ้าของดอกความจริงมันก็คือความจริง
เอา ย่างไปก่อนเอาพาจะมาเห็นมาสัมผัสแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะขอบคุณนะฮะเมืองไทยที่มีสิ่งดีๆให้นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะพาบ่าวต้นมา สนามบินสุวรรณภูมิมาเบิ่งความอลังการของประเทศไทยแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมก็ถือว่าให้กำลังแรงเอื้อแรงใจเนาะพี่น้องเนาะโดยการกดไลค์นะฮะและกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะสำหรับคลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับเอาหยอดลงหน่อยนะ หยอดเลยย่างไปนั่นโอ้พี่น้องเอ๋ยเนี่ย ไปแล้วไปแล้วบ่าวต้นบ่าวโบก็สิไปคือกันแล้วทีนี้ เอาหยอดน้องหยอด หยอดเลย โอเคถูกต้องถูกต้อง อ้าว